ไม่เอาขึ้นมาไปขี่ข้างล่าง ถ้าเราเอาขึ้นมาข้างบนมันไม่มีที่ขี่แล้วก็เผื่อมันเหยียบขี้ไก่ก็จะติดล้อรถขึ้นมาจอดไว้ตรงนั้นแหละตรงร่มๆนะพิงไว้ลูก เห็นไหมตรงร่มๆข้างหน้าลูกน่ะ เวลาลูกไปขี่มันจะได้ไม่ร้อนตูด ว่าได้เขาหัวใคร ปิดประตูรั้วไว้ มันเป็นไพรเวทแล้วก็ไปที่นั่นใส่ที่ว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำแบบไหน ชุดว่ายน้ำแบบไหน บิกินี่เหรอ
ใส่ชุดอะไรล่ะ
แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวเก็บเงินอีกสักปี2 ปีแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อเรือใหญ่
ทำแค่นี้คือแพ้เข้านี่แล้วเลือดออกไหม
ก็เรือใหญ่มูลค่าหลายแสนในสมัยนั้นในสมัยนี้น่าจะหลายล้าน
ก็น้องตอกมันลงไปแล้วน่ะเดี๋ยวตาจะดุนะ
ในระหว่างปี2 ปีแต่ด้วยความที่ว่าด้วยเงินทองอะไรด้วยครับพี่แจ็คตอนนั้น ก็ ป้าปอนบอกว่างั้นก็บวชวัด ให้บ้านแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเป็นพระเสร็จ ก็ค่อยไปแก้บนเอา
เอาออกทีละอันเอาออกทีละอันเอาสีเหลืองออกก่อน
ก็บวชวัดที่บ้านแล้วเสร็จก็ไปแก้บนอะไรเรียบร้อย
แล้วก็เอาถุงออก
หลังจากนั้นเมื่อบวชเสร็จครับ
ดึงออกทางโน้นดึงออกทางโน้น
สิ่งที่ป้าปอนกลับมาเจออีกก็คือผู้หญิงคนเดิมเลยครับ
มันเข้าทางไหนออกทางนั้น ตะปูจะแทงหน้าตัวเอง
ผู้หญิงคนเดิมตรงนี้คือผู้หญิงคนที่มาขอลูกคืนนะครับ
ลูกกระไดโอ้ย
ก็ของเล่นเด็กผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้แหละป่ะเอ้ย
มายืนอยู่ปลายเท้าบ้างลืมตามาให้เห็นบ้างแต่เห็นแวบๆแล้วก็หาย
อ๋อข้างล่างใส่ลงไปแต่มันจะยากขึ้นนะ สระนะลูกตีลังกาลงเลยนะตรงสระนะข้างซ้ายน่ะ
โอ้แปลงผักยา
เอามันหลบน้องย่านตก แม่
เอามาเอามา
แม่
ไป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  ไป โอ้ยโอ้ยแปลงผักแม่ เหรอ โอ้ยรถคันนี้มันไปทุกที่จริงๆเลยเนาะ โอ้โอ้ เบรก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 
แล้วเข้ามานี่เหรอ ป้าจะไปไหน
เร็วเร็ว
กลับบ้านกัน
แม่เข้ามาก็ได้ร้าน
โอเค